ตัวเต็มโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 219 ความจริงเปิดเผยกับวันชี้ชะตาของการมองเห็นอนาคตของทาเคมิจิสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นมังงะของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 219 ซึ่งบอกเลยแหละครับว่าตอนนี้มันสุดๆเลยนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นการปูเนื้อเรื่องที่มันเข้มข้นสุดๆ และเราจะได้เห็นคู่เดทกันด้วยนะครับโอเค เพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า เหตุการณ์นะครับถูกต่อเนื่องมาหลังจากที่ทาเคมิจินั้นนะครับได้เข้าร่วมกลุ่มบรามันนะครับอย่างเป็นทางการและทางด้านของเซนจูนะครับผู้ที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มบรามันได้มาชวนนะครับทาเคมิจินั้นออกไปเดทนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็มีการเฉลยแล้วแหละครับว่าสถานที่นะครับที่ทาเคมิจินั้นมาเดทก็จะเป็นสวนสนุกนี่เองแหละครับแล้วก็เป็นเหมือนสวนนะครับให้คนนั้นมาแบบว่าชอบกินชอบจ่ายนะครับแล้วก็มาเดินเล่นกันนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับความน่ารักของเซนจูที่ดูไม่เหมือนกับหัวหน้าบรามันเลยสักนิดนึงโดยทาเคมิจิที่มึนงงถึงกับเอ่ยปากพูดฉันคิดว่าพวกเราจะมาคุยอะไรสถานที่ที่มันจริงจังกว่านี้นะเซนจูแต่ปรากฏว่าเธอนั้นอยากจะมาสวนสนุกแบบนี้เหรอเนี่ยเซนจูยิ้มตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้านะครับที่พอใจสุดๆใช่เลยล่ะฉันน่ะอยากจะมาที่นี่สุดๆเลยว้าวฉันไม่ได้มาที่นี่ตั้งแต่อยู่ป .6 แล้วนะเนี่ยทาเคมิจินั้นก็ยังงงนะครับว่าทำไมกันนะครับเซนจูถึงยังใส่ชุดนะครับหัวหน้าบรามันอยู่ว่าแต่ว่าเซนจูทำไมเธอเนี่ยยังใส่ชุดของบรามันแบบนั้นอยู่ล่ะเซนจูนะครับจึงตอบกลับมานะครับด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มอ๋อฉันว่าชุดบรามันอันนี้เนี่ยมันใส่สบายดีสุดๆเลยอะและการถูกตัดไปนะครับทั้งสองคนในตอนนี้เนี่ยก็กำลังขึ้นชิงช้าสวรรค์กันโอ้ hanagaki ตอนนี้เนี่ยเราขึ้นมาสูงมากเลยนะพอเธอเล่นนะครับชิงช้าสวรรค์เสร็จนะครับจึงไปเล่นม้าหมุนต่อไปเลยไปเลยเจ้าม้าดำฮีกอบกอบฮีฮีกอบกอบทาเคมิจินะครับที่ขี่ม้าหมุนด้วยก็ feel แบบฉันจะต้องมาทำอะไรที่นี่แหละเนี่ยแต่เขานั้นก็ตอบกลับไปนะครับเพื่อรักษาน้ำใจเซนจู <laughs> ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับการขี่ของเด็กเล่นแบบนี้ของเธอสุดๆเลยล่ะส่วนทาเคมิจิในตอนนี้นะครับก็ยังรู้สึกสับสนนะครับโดยเขานั้นนะครับก็ยังคิดอยู่แหละครับว่าสรุปแล้วเนี่ยคนที่เขาเห็นอยู่ข้างหน้านี้เนี่ยใช่คนคนเดียวกันเนี่ยที่จะทำการเริ่มต้นสงครามของสามเทพจริงหรือเปล่าเนี่ยเธอดูแปลกไปจากคนอื่นมากเลยฉันไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เซนจูนะครับจึงตอบกลับมานะครับโดยเธอบอกแหละครับว่าสงครามระหว่างสามเทพน่ะจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่14เดือนกรกฎาคมนี้ฉันกับดาเคนน่ะจะร่วมมือกันในการจัดการคันโตมันจิไคซึ่งแน่นอนตาเคโอมิกับฉันเนี่ยจะร่วมมือกันในการปกครองราคูฮาระทันใดแต่ในข้อเท็จจริงแล้วฉันเนี่ยสามารถจัดการได้ทั้งหมดแหละด้วยฝีมือของฉันแต่หากไมกี้และก็เซานั้นพ่ายแพ้ฉันก็จะเป็น number one นี่ทาเคมิจินายพร้อมหรือยังทาเคมิจิก็งงนะครับว่าพร้อมอะไรนะครับและทันใดนั้นเองนะครับรถไฟเหาะนั้นนะครับก็พุ่งทะยานลงมานะครับเล่นเอาทาเคมิจิของเรานั้นร้องลั่นนะครับด้วยความกลัว ฉันจะตายแล้ว และในระหว่างนั้นเองนะครับทางด้านของเซนจูก็เลยพูดนะครับกับทาเคมิจิบรามันนั้นจะเติบโตขึ้นมันจะไม่เกี่ยวกับการที่ทำให้บรามันนั้นแข็งแกร่งขึ้นอีกต่อไปแต่ต่อไปมันจะเป็นการทำให้บรามันใหญ่ขึ้นต่างหากแต่ทาเคมิจิในตอนนี้นะครับหน้าตาเหมือนจะอ้วกนะครับก็คือเล่นรถไฟเหาะมานะครับแล้วก็บอกเลยแหละว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฉันว่าเราควรจะหาที่ที่ดีกว่านี้ในการพูดคุยกันนะแต่เซนจูนั้นนะครับเธอก็ไม่ได้สนใจนะครับก็พูดต่อโดยเธอก็บอกเลยแหละครับว่าเมื่อแก๊งของเรานั้นใหญ่ขึ้นผู้คนนั้นมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ว่าจะมีคนนั้นที่ไม่พอใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันอ้าว hanagaki มันมาอีกแล้วนะและรถไฟเหาะนั้นก็เล่นต่อนะครับเล่นเอาทาเคมิจิของเราในตอนนี้นะครับตะโกนโวยวายด้วยความหวาดกลัวเซนจูนะครับก็ไม่สนใจนะครับก็พูดต่อในทันทีถ้าอย่างนั้นก่อนที่บรามันของเรานั้นจะเติบใหญ่หรือโตขึ้นเรานั้นควรจะตัดสินกับแก๊งสามเทพนี้ก่อนแต่ทาเคมิจิในตอนนี้ก็ไม่สนอะไรแล้วนะครับก็พูดกลับมาในทันทีฉันว่าเราไม่ควรจะพูดอะไรในตอนนี้นะเมื่อเล่นรถไฟเหาะเสร็จนะครับทางด้านเซนจูนะครับก็เลยชวนทาเคมิจินั้นนะครับไปทำทันซาคุด้วยกันซึ่งทันซาคุนี้เนี่ยมันก็เหมือนการขอพรกันนี่เลยครับก็คือเขียนพรว่าอยากจะทำอะไรให้สำเร็จอะไรสร้างความปรารถนาของตนเองให้สำเร็จประมาณนั้นนั่นแหละครับแล้วก็ทั้งสองคนก็เลยเขียนนะครับคำปรารถนาของตนเองที่ตัวเองนั้นจะทำให้สำเร็จซึ่งแน่นอนระหว่างเขียนนั้นนะครับเซนจูก็อยากจะรู้แหละครับว่าทาเคมิจินั้นเขียนอะไรว่าแต่ว่าเธอน่ะเขียนอะไรล่ะทาเคมิจิโดยทาเคมิจิเขียนแหละครับว่าเขานั้นจะเป็นคนที่ชนะนะครับไมกี้คุงแต่เมื่อนะครับเซนจูมาเห็นก็ขำใส่เลยครับ <laughs> ฮ่าเป็นการขอพรที่โคตรน่าเบื่อเลยทาเคมิจิก็เลยบอกเซนจูเลยแหละครับว่าเงียบเลยนะมันเป็นเป้าหมายของฉันในตอนนี้ต่างหากล่ะเซนจูนะครับก็เลยตอบกลับได้ได้และเธอนั้นก็เลยยื่นนะครับสิ่งที่เธอขอพรนั้นให้กับทาเคมิจิดูนี่ไง hanagaki สิ่งที่ฉันขอซึ่งในใบขอพรของเซนจูนะครับก็เขียนว่าเธอนั้นนะครับจะปกป้อง hanagaki ก็คือเธอนั้นจะปกป้องนะครับทาเคมิจิทาเคมิจิไม่เห็นแบบนั้นนะครับกับรู้สึกในใจเลยแหละครับว่าทางด้านของเซนจูนั้นเป็นหญิงสาวนะครับที่มีนิสัยเนี่ยตรงไปตรงมาสุดๆทาเคมิจิที่เห็นแบบนั้นนะครับได้แต่ขอบคุณนะครับในตัวของเซนจูที่จะปกป้องเขาส่วนเซนจูนั้นเธอกลับตอบกลับมาแหละครับว่าเธอนั้นนะครับไม่เคยทำอะไรแบบนี้ให้กับใครมาก่อนเลยและเซนจูนั้นนะครับก็เลยขอนะครับกับทาเคมิจิเลยครับว่าโดยเธอนั้นนะครับขอจะเป็นเพื่อนนะครับกับทาเคมิจิได้หรือเปล่าทาเคมิจินะครับก็ตอบรับกลับไปในทันทีโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าได้แน่นอนเอางี้ละกันหากมีอะไรเกิดขึ้นกับเธอฉันเนี่ยก็จะเป็นคนที่ปกป้องเธอด้วยเช่นกันนะเซนจูแต่เซนจูนั้นเธอก็มองบนแหละครับแล้วเธอก็บอกแหละครับว่าเธอเนี่ยไม่ต้องการให้ใครเนี่ยมาปกป้องหรอกเพราะว่าเธอในตอนนี้เนี่ยแข็งแกร่งกว่าใครทั้งนั้นแหละเธอสามารถปกป้องตนเองได้นะครับ feel แบบเด็กหัวรั้นประมาณนั้นเลยทาเคมิจินะครับก็เลยยิ้มแห้งๆกลับมานะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าฉันเนี่ยก็ชอบสิ่งนี้เลยนะและทั้งสองคนก็จับมือกันนะครับแต่ปรากฏว่าทาเคมิจินั้นนะครับได้มองเห็นอนาคตของเขาโดยอนาคตที่เขามองเห็นนั้นนะครับเซนจูก็ยังบาดเจ็บหนักอยู่นะครับและดูเหมือนว่าการบาดเจ็บนั้นนะครับของเซนจูจะเป็นการปกป้องนะครับทางด้านของทาเคมิจินะครับเพราะว่าทางด้านของเซนจูได้บอกแหละครับว่า hanagaki ฉันเนี่ยได้ทำตามสัญญาแล้วนะและก็จะเป็นภาพที่เซนจูในตอนนี้นะครับลงไปนอนกองกับพื้นนะครับที่ใกล้จะตาย สุดๆซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของทาเคมิจินั้นก็เงียบไปนะครับก็ไม่ได้บอกสิ่งนี้กับเซนจูนะครับกับสิ่งที่เขาได้เห็นต่อไปในอนาคตแต่ก็ดูเหมือนว่าทาเคมิจินั้นจะรู้แล้วแหละครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับในตอนนี้นะครับที่ดราเคนนะครับกับอินูปี้โดยจะเป็นอินูปี้นะครับที่ขับรถมาหาดราเคนนี่ดราเคนฉันมีข่าวร้ายจะบอกตอนนี้พวกโรคุฮาระทันไดกำลังมุ่งหน้าไปหาทาเคมิจิซึ่งก็ดูเหมือนว่าทาเคมิจินั้นนะครับจะรู้แหละครับว่าเหตุการณ์นะครับที่เขาได้เห็นอนาคตนะครับที่ทางด้านของเซนจูนั้นนะครับบาดเจ็บและลงไปนอนกองกับพื้นนะครับเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นที่นี่และระหว่างนั้นเองนะครับเซนจูพยายามที่จะวิ่งหนีนะครับเนื่องจากว่านะครับตอนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับเธอนั้นไม่อยากจะเปียกซึ่งพวกเรานั้นก็จะได้เห็นภาพในหัวของทาเคมิจินะครับก็คือคำมั่นสัญญานะครับที่เซนจูนั้นนะครับได้ให้คำมั่นแหละครับว่าจะปกป้องทาเคมิจินะครับทาเคมิจิรู้ได้ทันทีแหละครับว่าสิ่งนี้นะครับจะทำให้ทางด้านของเซนจูต้องตายเพราะว่าปกป้องเขาเขานั้นนะครับจึงมีจุดมุ่งหมายในทันทีเลยครับว่าในวันนี้แหละเขานั้นนะครับจะเป็นคนเปลี่ยนอนาคตเองกับสิ่งที่เขาได้มองเห็นว่าอนาคตนั้นจะเกิดอะไรขึ้นและก็เป็นการจบตอนไปนะครับสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ 219 เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยแหละครับว่ามันสุดๆนะครับเนื่องจากว่านะครับเราได้เห็นแหละครับว่าสิ่งที่ทางด้านของทาเคมิจิมองเห็นอนาคตนั้นมีผลกระทบอย่างไรกันบ้างและเราได้เห็นความน่ารักของเซนจูนะครับเผลอๆเนี่ยมีใจให้กับทาเคมิจิไปแล้วนะครับแหมถ้าฮินะมาเห็นเนี่ยจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูนะครับในตอนหน้าเพราะในตอนหน้าน่าจะบวกกันมันแล้วแหละครับเราก็ต้องมาเอาใจเชียร์นะครับว่าเซนจูนั้นจะรอดหรือไม่นะครับหรือว่าทาเคมิจินั้นจะเป็นฝ่ายนะครับที่ไม่รอดแทนก็ต้องรอดูนะครับต่อไปในอนาคตและเหมือนเดิมหากใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ